ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai War Machines วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงขนาดหนักรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเข้าประจำการในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ สองพันยี่สิบหก New ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอส สุดยอดเฮลิคอปเตอร์จากเยอรมนีที่ได้รับการพัฒนาเพื่อรองรับภารกิจที่ซับซ้อนและท้าทายมากขึ้น สำหรับกองทัพบกไทยเองก็ให้ความสนใจในรุ่นนี้อย่างมาก เพราะสมรรถนะของมันตอบโจทย์การใช้งานทั้งในภารกิจลำเลียง การกู้ภัยและการสนับสนุนกำลังพลในพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยาก สองพันยี่สิบหก New ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอส ถือเป็นการพัฒนาใหม่จากรุ่น ซี เอช ห้าสิบสาม เดิมที่ประสบความสำเร็จมาแล้วทั่วโลก แต่รุ่นนี้ถูกออกแบบให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น ใช้เทคโนโลยีล่าสุดและวัสดุที่มีความแข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ทำให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นในทุกด้าน ตัวเครื่องมีโครงสร้างที่ออกแบบให้ทนต่อแรงสั่นสะเทือนและแรงกระแทก พร้อมทั้งติดตั้งระบบป้องกันภัยที่ทันสมัยเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับนักบินและกำลังพล ด้านสมรรถนะการบินรุ่นนี้สามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่า สิบหก ตัน ซึ่งมากกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด และยังสามารถบรรทุกกำลังพลได้สูงสุดถึง ห้าสิบห้า นาย หรือบรรทุกยานพาหนะขนาดกลางได้ถึง สอง คันในเที่ยวเดียว ระบบเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ฟใหม่ช่วยให้มีแรงขับที่สูงขึ้น สามารถบินได้รวดเร็วกว่าเดิมความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และระยะทำการบินไกลกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเพิ่มเติมนั่นหมายความว่ามันสามารถปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ห่างไกลหรือเขตทุรกันดารได้ดียิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญคือระบบ Avionics ที่ถูกพัฒนาให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น คอกพิทของ ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอส ใช้จอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ทำให้การควบคุมง่ายขึ้นลดภาระงานของนักบินระบบนำร่อง จี พี เอส และเรดาร์ที่แม่นยำสูงช่วยให้สามารถบินในสภาพอากาศที่ยากลำบากและพื้นที่ที่มีภูมิประเทศซับซ้อนได้อย่างปลอดภัยนอกจากนี้ยังติดตั้งระบบป้องกันการตรวจจับด้วยเรดาร์และอินฟราเรด ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ที่มีการป้องกันอย่างเข้มงวดได้อย่างมั่นใจ สำหรับกองทัพไทย ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอส ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก เพราะประเทศไทยมีภูมิประเทศที่หลากหลาย ทั้งภูเขาป่าไม้และพื้นที่ชายฝั่งการมีเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถรองรับการลำเลียงกำลังพลและยุทโธปกรณ์จำนวนมากในคราวเดียวว่าจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพไทยอย่างมหาศาลไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนภารกิจชายแดน การขนย้ายยุทโธปกรณ์หนักหรือการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ภัยพิบัติ หนึ่งในภารกิจที่ ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอส ทำได้ดีมากคือการลำเลียงยานพาหนะหุ้มเกราะและระบบอาวุธหนักไปยังแนวหน้า ด้วยกำลังการบรรทุกสูงทำให้สามารถเคลื่อนย้ายอุปกรณ์รบจำนวนมากได้ในระยะเวลาอันสั้น ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบในสถานการณ์ที่ต้องการความรวดเร็วและความยืดหยุ่นนอกจากนี้ยังสามารถปรับเปลี่ยนภายในลำตัวเพื่อรองรับการบรรทุกผู้บาดเจ็บในภารกิจกู้ภัยหรือการอพยพผู้ประสบภัยในพื้นที่น้ำท่วม ดินถล่มหรือภัยธรรมชาติอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านระบบป้องกันตัวเอง ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอส มาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัยไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันขีปนาวุธ ระบบยิง flare เพื่อหลอกล่อการล็อกเป้าหมายของศัตรู รวมถึงระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับภัยคุกคามรอบตัวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาช่วยเพิ่มโอกาสรอดให้กับเฮลิคอปเตอร์และกำลังพลที่อยู่บนเครื่องในทุกภารกิจ นอกจากสมรรถนะที่โดดเด่นแล้วนักออกแบบยังให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและความปลอดภัยของกำลังพลที่อยู่บนเครื่อง พื้นที่ภายในกว้างขวางออกแบบให้สามารถติดตั้งเบาะนั่งได้หลายรูปแบบตามลักษณะของภารกิจ รวมถึงติดตั้งระบบลดแรงสั่นสะเทือน ทำให้ผู้โดยสารได้รับความสบายแม้ในสภาพอากาศแปรปรวน ที่สำคัญคือ ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอส ยังรองรับการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ทำให้สามารถปฏิบัติการต่อเนื่องได้ยาวนานโดยไม่ต้องลงจอด ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน และทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ห่างไกลได้อย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันหลายประเทศในยุโรปและตะวันออกกลางได้แสดงความสนใจในการจัดซื้อ ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอส และสำหรับประเทศไทยกองทัพกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการบรรจุรุ่นนี้เข้าประจำการ เพื่อทดแทนเฮลิคอปเตอร์รุ่นเก่าที่ใช้งานมานานหลายสิบปี หากประเทศไทยเลือกจัดซื้อรุ่นนี้จริง จะถือเป็นการยกระดับศักยภาพของกองทัพไทยให้ทัดเทียมกับนานาชาติ ในมุมมองด้านความมั่นคงหากประเทศไทยมี ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอส เข้าประจำการจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการตอบสนองต่อภัยคุกคามทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันชายแดน การส่งกำลังพลอย่างเร่งด่วน หรือการปฏิบัติการร่วมกับประเทศพันธมิตรในภูมิภาค ทำให้ประเทศไทยมีศักยภาพสูงขึ้นในด้านความมั่นคงและการป้องกันประเทศ ในอนาคตอันใกล้หากกองทัพไทยจัดหา ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอส มาใช้งานจริงเราอาจได้เห็นการฝึกซ้อมร่วมระหว่างหน่วยบินไทยกับกองทัพต่างประเทศ ซึ่งจะช่วยพัฒนาทักษะของนักบินไทย และเพิ่มความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินทุกประเภท ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สองพันยี่สิบหก New ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอส ไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงธรรมดา แต่มันคือแพลตฟอร์มปฏิบัติการที่ครบวงจร ด้วยสมรรถนะขั้นสูงเทคโนโลยีทันสมัยและความสามารถรอบด้านทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่กองทัพทั่วโลกจับตามองอย่างใกล้ชิด และหากประเทศไทยเลือกใช้เราก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในศักยภาพทางทหารของชาติ หากคุณชื่นชอบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ เทคโนโลยีการทหารและความเคลื่อนไหวของกองทัพไทย อย่าลืมกดติดตามช่อง Thai War Machines เพื่อไม่พลาดการอัปเดตล่าสุดของเรา และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า